เออศีลแปด
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ
บ่มีไงอันนั้น
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่จอยครับ ฝันคืนวันพระเฮียนครับ FC เนาะโอ้ยผวาเลยเรากระเด็น ไปตัดกอไผ่ออกจากสวนครับ มันงำอันต้นไม้นี่แหละครับ FC เนาะมันงำต้นไม้ต้นผักต่างๆครับเพิ่นก็ไปถางออกให้มันแปลน ผัดเห็นผู้เฒ่าผีคนโบราณมาหาเมื่อคืนนี่ครับบ่มีหม่องส้นว่าซั่นครับ บ่มีหม่องอยู่ล่ะครับ FC เนาะ ฮ้อนแดดหลายว่าซั่นครับไปตัดก็คือบ่บอกกันแน่ว่าซั่นโอ้ยแม่จอยเราก็บ่ฮู้ครับ FC ตกแลงมามาหาแม่จอยมาหายให้แม่จอยครับ เอาให้เฮ็ดบุญให้แน่คันซั่นครับ เฮ็ดบุญให้สิให้เลขเพิ่นว่า สิให้เลข2โตวเพิ่นว่าครับ FC ก็บอกเลขแม่จอยหูยินกับหูเลยครับชัดเจนเลยครับ FC เนาะ พัดสิกลับไปไสบ่รอดเพิ่นว่านี่ไปไสบ่รอดไปไสบ่ได้เลยครับนี่ทะเบียนรถนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ทะเบียนรถนี่ มันจะกลับกันแน่เนาะครับเนาะ FC เนาะ7447เพิ่นว่าขึ้นนั่งคอมอยู่นี่แหละครับ FC เป็น2ตัวอีกต่างหากสิเมื่อแล้วครับไปส่งแน่ขี่รถไปส่งแน่ว่าซั่นครับ แม่จอยเราก็ครับรถบ่เป็นเราก็งงครับเราก็ว่าเป็นเลขเท่านั้นแล้วครับ74ทะเบียนรถเราเนาะครับเนาะ แต่เลขผีเจ้าที่เจ้าทางออกจากกอไผ่นั่นบอก2ตัวสิเป็นตัวใดต้องไปถามแม่จอยครับ FC ไปฟังเรื่องเล่ากันครับ
สวัสดีครับ คุณแม่จอยสวัสดี
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะแม่
แม่จอยคร
จ้า
จอยัสวัสดี
บ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
โอ้งวดก่อนบ่ได้มาติดตามครับผมท่านผู้ชมเสียดายอยู่โอ
เออ้
ยเนาะ เอาครับผมมางวดนี้เอางวดนี้เนาะครับผมเนาะ สิได้จักตัวงวดนี้ได้สองหรือสามแม่
ยันที่สองอันเดียวเพราะว่า ไปอันนี้นะไปฟันกอไผ่ออกจากหัวสวนน่ะ
โอ้
โตก็ขึ้นมาหลุดฝันฝันว่าเพิ่นมาบอก โอ้ยแต่ปั๊มกอไผ่ออกจากดุนฮ้อนหลายว่าซั่น
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า ฮ้อนหลายห้วยก็ฮ้อนแล้วปั๊มออกให้
อืม
ทางเที่ยวสบายว่ะ อันมันจมแต่ฮ้อนบ่บอกหวยบอกเบอร์บ่ก็เลยว่า ก็บอกอยู่นั่นแหล้วเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
ไปปั๊มกอไผ่อยู่ไสครับคุณแม่
อยู่หัวสวน
อยู่หลัง
สงสัย
อยู่หัว
บ้านนี่
สิเป็นเจ้าที่แม่นอยู่หลังบ้านเรานี่ล่ะ
สวน
ตัดกอไผ่ออกจากอันหัวสวนมันรกหลายนั่นนะ
มาฝันเห็นบ่บาดนี้ครับ
แม่นตกกลางคืนมาโลดฝันเห็นเพิ่น
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นห้อม
เป็นลักษณะใดครับเป็นลักษณะใดครับ
เป็น ปู่
เป็นปู่
เออปู่อัน สงสัยเพิ่นสิเป็นเจ้าที่ไปจักแล้ว
เป็นปู่นี่เป็นพระบ่ครับหรือสิเป็น
บ่เป็นคนนี่ล่ะ
คน พ่อใหญ่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
โอ้แต่หั้นเอิ้นปู่เนาะพ่อเทืองเนาะครับ
เออ
อื
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเป็น
ม
ผู้เฒ่า
ปู่
อืม
สงสัยเจ้าที่เจ้า
อ่ะนั่น นั่น
นั่นๆๆ
ทาง
มาแล้ว
ๆนั่น
มาแล้วว่าซั่น
ฮ้วย
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเฝ้าอยู่
โอ้ มันจะบอกฮอดบ่ได้ตัวนี้
นี่แหล้ว อืม บัดนี้ฝันเห็นเพิ่นมาบอก ฮ้อนหลายว่าซั่นโอ้ยสิจ่มแต่ฮ้อน หวยเบอร์คือบ่บอกมาจ่มฮ้อนอิหยังปั๊มออกให้มันแปลนหูแปลนตาตั่วฮ้วย อยากได้ก็ซื้อเอาติล่ะเพิ่นว่า83มันแม่นอีหลีบ่ ปู่ก็เลยว่าเอิ้นเพิ่นปู่เนาะของเพิ่นเฒ่าสิแม่นเจ้าที่นั่นล่ะคือ
โอ้ครับ อืมครับๆ
บาดนี้ก็คุยกันไปคุยกันมามันแม่นอีหลีบ่แม่นอีหลีนั่นแหล้วว่าซั้น ซื้อเอาโลด อั่น ก็บ่เคยอันนี้จักเทื่อดอกปั๊มกอไผ่ออกนี่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาบอกเบิ่งหั้นนะ
ครับ
ห่ามันเข้า ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืม
คุเทื่อฝันก็แม่นอยู่เดะล่ะฝันเห็นเพิ่นก็แม่นอยู่เพิ่นมาบอก
อ๋อ เพิ่นเคยมาบอก
แม่นเพิ่นเคยมาบอกอยู่มาเข้าฝันก็แม่นอยู่เดะ
อ๋อครับๆๆ
อื
ปู่อั่นอยู่ในสวนนี่ล่ะ
ม
อั่นเขาเจ้ามาซื้ออั่นบักถั่วมายืน ถ่ายเอาบักถั่วโลดเห็นเป็นรูปเพิ่นได้
โอ้
แต่กี้น่ะ หุ่นโบราณเดะ
แต่กี้นั่น
เออเลาก็ไปแทงหวยเลาก็ถูกได้ผู้นั้น
โอ้เห็นเป็นรูปคนเลย
เลามาซื้อ แม่น
โอ้ย
เป็นโครงกระดูกกซากเพิ่นว่า
อื
บ่มาจักเทื่อเลาย้าน
ม
มาซื้อบักถั่วแล้วหายเริบแวบเลยโอ
เออมาซื้อบัก้ถั่ว
โอ้แม่จ้อยเลาเป็นคนมักเฮ็ดสวน
นี่สวนหลังบ้านนี่ครับนี่หม้อ
เออ
อ๋อ
แม่น
งนี้เนาะ
ก็สิปลูกนั่นปลูกนี่
เออเพิ่นว่าขอถ่ายบักถั่วแหน่เด้อเพิ่นว่า อั่นแม่หญิงผู้เลามาซื้อน่ะ
อืม อืม
ถ่ายมันโลดไปออกในโทรศัพท์เพิ่นเป็น
เป็นรูปคนบักใหญ่เลย
แม่น เป็นรูปคนโบราณเป็นโครงกระดูกบักใหญ่เลย
อืม โอ
ครับ
้
เลาก็พากันตีหวยเลาก็ไปซื้อหวยก็ถูกอยู่เดะล่ะชุดนั้นก็ดาย
อื มเนาะ
เออบัดนี้คุยกันไปคุยกันมาเนาะฝันเพิ่นโลดมานั่งคร่อมรถมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะนี่
นั่งนั่งอยู่รถมอไซค์นี่บ่ครับ
เออนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์ไปส่งแหน่ว่าซั้น
ฮ้วย
ฮ้วยก็ย่างเมือก็ได้ตั่วปู่มาให้เองบ่แหล้วอยากให้ไปส่งเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นโลดขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์
ขึ้นคร่อมใส่มอไซค์คันนี้
เออแม่น
ฮ้วย
ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์คันนี้เพิ่นก็
อืม
อั่นตบเบรกนี่
มันตบมันตบ
ขึ้น
ตบ
ทะเบียน
เออ
ท้ายบ่คะตบ
บ่
ตบป้ายนี่ติ
ทะเบียนบ่คะ
โอ
ขึ้นคร่อมแล้วเพิ่นก็ตบจั่งซี้
้ นี่ๆบ่าวแอมบ่าวแอม
ใช่ๆๆๆครับเอาๆๆ
อืม
หรือมันสิ
เบิ่งๆๆพอเทืองเข้ามาก่อนครับ
มาตัวนี้นำก็
นี่เด้ครับ
อ๋อๆเห็นอยู่เห็นอยู่
บ่จักเนาะ
ตบป้ายทะเบียนรถคันนี้
74 เออนี่
74ครับ
เออแม่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใด
เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งใกล้ๆว่ามีอักษรอยู่ในหั้นบ่เนาะครับ
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดมีแต่ว่าไปส่งแหน่ว่าซั้น
ช่วงนี้ผัดตบป้ายทะเบียน
เออ เออเพิ่นตบป้ายทะเบียน
เพิ่นตบจักเทื่อค่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็ตบจั่งซี้
อืมเพิ่นบอกเลขนั่นล่ะครับ
ตบสามเทื่อ
เออคือสิ
บ่ได้เกี่ยวกับ
อืม
บอกเลขจัก
เทื่อหนึ่งสองเทื่อหรอกเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่น
ครับ
บาดเราขึ้นคร่อมไปส่งแหน่โอ๊ยก็เมือเองแหล้วโอ๊ยมันร้อนว่าซั้น
โอ
เพิ่นบอก
้ ทั้งที่มันอยู่ใกล้ๆหนึ่งเนาะมันก็บ่แม่นไกลเดะ
เออ ขึ้นคร่อมขึ้นขี่นี่เว้าคือจั่งเพิ่นเคยขี่มอไซค์นี่เนาะ
อืม โอ้
<laughs> ไปส่งแหน่ว่าซั้น
ครับ
เอ
ตาไปส่งแหน่ว่าซั้นเพิ่นก็ตบ
อ เออ
อัน
4774ก็สวยงามเดะล่ะครับ
เลขงามเลยครับผม
เออ
ครับผม
ลองเบิ่งหรือเพิ่
7447
เนาะ
นให้ตัวนี้นำบ่ว่าซั้นดอก
อืม
อืม
เพิ่นอั่นใบ้ให้เนาะ
ครับ
แต่ว่า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อย่าลืมเด้อเลข7กับเลข1บ่าวแอม
ครับ
เออ ก็ฝัน
14 ก็ได้เนาะ
<laughs>
อยู่
ครับเนาะ
เออ
ติล่ะ
<chuckles>
เพิ่นก็
7414ก็ได้เดะ
ครับ
เออก็เลยหายแวบไปเลยน่ะ
ครับ อ๋
โอ้ก็บ่ได้ขี่ไป
ฝัน
อ
ส่ง
บ่
แต่ว่าแปลกแต่ว่าเพิ่นเป็นหยังว่าให้ไปส่งเป็นหยังต้องตบทะเบียนเนาะ
แม่นไปส่งแหน่เพิ่นขึ้นคร่อมเพิ่น
อืม
สิว่านี่เด้อเลขเพิ่นก็บ่ว่าแต่ว่าหั้นตบใส่ซื่อๆอ๋
ก็ตบ บ่ ตบก็ตบใส่ซื่อๆ
ครับ
อ
74นี่
ครับผม
หาเพิ่นบอกนำก็บ่จักเนาะ
74 14บ่มีสามตัวเนาะรถมอไซค์ก็ได้เนาะ
ครับโอ้บ่มีสามตัว
อืม
อ้าวสองตัวก็รวยได้เนาะครับเนาะ
สองตัวนี่ละสองตัวก็รวยได้
สองตัวก็รวยได้คือกันครับผม
ครับ
ได้หนัก
เพิ่นบอก
หนักๆเลยบ่ครับ
อืม
ๆฮะ
เพิ่นบอกเลขอัน ตัวใด
เพิ่นบอก
83
ก่อนนะคะ
83
อ๋อเพิ่นบอกนี่ 83แต่ว่าเพิ่นตบทะเบียน
83
83 แม่นเพิ่น
รถว่าให้ไปส่งแหน่ว่าซั่นมาตบทะเบียนรถ
ขึ้นคร่อมรถว่าไปส่งแหน่แต่เพิ่นตบอันป้ายมันนี่นะ
อื
ครับ
เพิ่นบอกบ่เพิ่นใบ้ให้ไปจักว่าซั่นเนาะ
ม
บัดนี้อั่น ปู่หลวงปู่ครับที่มรณะไปแล้วนี่เพิ่นมาหาบ่ครับ
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยเนาะ
แม่น
ครับ
ก็เพิ่นแต่เอากล้วยไปถวายเพิ่นอยู่เบิ่งหนึ่งหั้น
อ๋อครับผม
หรือเพิ่นสิมาทีหลังก็บ่จักเนาะ
ครับอ้าวเดี๋ยวสิมาตามให้อีกเนาะครับพ่อ
อืม
จ้า
เทือง
แม่นอยู่จะมาอีกโค้งสุดท้าย
ครับ
หาเพิ่นมาเข้าฝัน เพิ่นก็ให้แค่นี้ล่ะเอาสองหางนี่ไปเบิ่ง
ครับผมท่านผู้ชมก็มีอยู่2ชุดเนาะครับผม
ครับสอง
เออ
เนาะเลข2ตัว2หางครับผม
ครับ
83นี่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเด้อครับผมเพิ่นว่า
แม่น
แม่จ้อยนี่ไปตัดกอไผ่ออกจากเพิ่นเพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นก็มาบอกเลขอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เคยเฮ็ดให้คนเห็นแม่จ้อยว่า
เคยเห็นคนเห็นอยู่
เขาเจ้ามาซื้อบักถั่วบักมันก็สิงามนะบักถั่วก็อาจสิมันยาวๆงามๆแม่นบ่ล่ะ
เออแม่นย้อยอยู่เพิ่นถ่าย
เพิ่น ก็ขอถ่ายรูปบัดนี้ถ่ายจั่งใดไปติดเป็นรูปโครงกระดูกเป็นรูปคนขึ้นมา เขาเจ้าก็มีโชคมีลาภครับผมแสดงว่าเพิ่นก็มาแบบดีเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับผมท่านผู้ชม แต่ว่ามันแปลกแต่ว่า
ครับ
บัดสิเมื่อเพิ่นว่าไปส่งแหน่เพิ่นว่าอยู่ไกลๆหนึ่งครับผม บ่ไปส่งครับบ่ไปส่งบัดคือจังบ่ได้ว่าสิให้ไปส่งนี่นะครับผมแบบว่ามาตบใส่ทะเบียนรถแปะๆๆๆที่ว่าเป็นเลขนี่เด้อตัวหนึงก็บ่ได้ว่า แต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเพราะเที่ยงก็ติดตามให้แกเป็นแนวทาง
ครับผม ขอบคุณครับแม่จอยครับขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผมเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับ
จ้าๆๆๆขอบคุณค่ะจ้าๆ
FC ทะเบียนรถกับ7447กลับกันนำจักหน่อยครับ แล้วก็เลขของแม่จอยปูเพิ่นมาให้ครับเจ้าที่เจ้าทางก็คือ8338กลับกันอีกครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับมื้อนี้สิพา FC ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ